ทำไมต้องเป็นดิจิตอลวอลเล็ตดิจิตอลวอลเล็ตคืออะไร ทำไมต้องมีเงื่อนไขให้ประชาชนไหนบอกกระตุ้นเศรษฐกิจวันที่หาเสียงคุณบอกว่าไง16 ปีขึ้นไปได้เลย พอถึงเวลา16ต้องนั่น16ต้องนี่คนนั้นต้องอย่างนี้คนนี้ต้องอย่างนั้นเงินต้องแบบนั้นแบบนี้แบบนี้แบบนั้นไม่อยากเอาแต่จำเป็นต้องเอาเพราะว่ากูต้องใช้หนี้ร่วมด้วย กูเลยต้องเอาค่ะอุ้ย นั่นแหละฉันเลยต้องเอาดิจิตอลวอลเล็ต10,000 บาทได้ไม่ครบทุกคนเพราะเงื่อนไขเยอะแยะมากมายแต่ร่วมใช้หนี้ทุกคนคำไหนจะเห็นผู้ไม่ถูกนะรัฐบาลมา ตอบเองเลย อายุ16 ปีถามว่าที่ไม่ได้ทุกคนคนที่ได้คือต้องเสียภาษี16 ปีมึงทำอาชีพอะไรมึงจะไปเสียภาษีเนี่ย
ประเด็นเรื่องของที่ว่าไปกู้รัฐบาลบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนไปยืมธกส.มาไม่ได้ใช้คำว่ากู้นะเหมือนธกส.ทดลองจ่ายไปก่อนแล้วจะตั้งงบคืนให้
ฟัง ยืมดสไม่เสียดอกเบี้ยไหมก็เสียดอกเบี้ยเขาก็เรียกว่ากู้ไหม
เอาแต่เขาไม่ได้ใช้คำว่ากู้ไงเจ๊เอ๋
ก็ใช้คำพูดชาวบ้านดีจับใช้คำพูดที่มันเป็นสะสวยให้ชาวบ้านโง่ต่อไปทำไมชาวบ้านไม่ได้โง่นะทุกวันนี้ชาวบ้านฉลาดมากนะลองอันนี้รองอะไรนะรองนายก
นี่ที่ต้องใช้ รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล
รองนายกไม่ใช่รองนายก
เขาไม่ได้เป็นรองนายก <laughs> รองหัวหน้าพรรค
รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลต้อง
เจ๊เอ๋ สุดจะทนแล้วเหรอฮะต้องอัดคลิปหลายคลิปเลยพูดถึงเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย
ร่างไว้อีกเยอะ ยังไม่ได้ออกร่างอีกเยอะความในใจอ่ะ100 ล้านคำถาม
มีคำถามอะไรบ้าง เขาอธิบายไปเยอะแล้วนะ
พี่นะบอกตรงพี่จะออมเสียงเมื่อคืนโหจะอยากจะกินมากเลยแต่รู้แบบว่าเห็นน้องทีมงานบอกว่าจะมีฝั่งรัฐบาลมาด้วยโอ้ยเจ๊เอ๋เตรียมพร้อมเลยไม่กินไม่จะหลองไม่ใดๆตั้งอกตั้งใจจะมาเพื่อจะมาเจอจะมาถามว่าสิ่งที่ทำอ่ะเพื่ออะไร ตอบแค่นี้ กู้มาใช่ไหมกู้มากล้องไหนกล้องไหน อ่ะกล้องนี้
นี่กล้องนี้ฮะ
กู้เงินมาจากธนาคารเป็นเงินสดไหม ทำไมต้องเป็นดิจิตอลวอลเล็ตดิจิตอลวอลเล็ตคืออะไร ทำไมต้องมีเงื่อนไขให้ประชาชนไหนบอกกระตุ้นเศรษฐกิจวันที่หาเสียงคุณบอกว่าไง16 ปีขึ้นไปได้เลย พอถึงเวลา16ต้องนั่น16ต้องนี่คนนั้นต้องอย่างนี้คนนี้ต้องอย่างนั้นเงินต้องแบบนั้นแบบนี้แบบนี้แบบนั้นแล้ว ร้านค้าถามหน่อยแม่ค้าเนี่ยขายปูนาผักบุ้งขายเผาถ่านขายลูกชิ้นปลาหมึก5 บาท10 บาท ไม่เรียกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจเหรอทำไมต้องไปซื้อไอ้แบบว่า ต้องเข้าไปซื้อไอ้ที่เขาร่วม ชาวบ้านมันทำไม่ได้อะ
แต่เบื้องต้นถ้าตามข่าวนะฮะอ้างอิงตามข่าวก่อนที่บอกว่าก็ไม่ได้แจกให้16ปีขึ้นไปทุกคนเพราะมันมีคำทักท้วงจากหลายหน่วยงานไงว่าถ้าเกิดแจกทุกคนช่วยทุกคนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นภาระแบบบานปลายงบมันจะใช้มหึมามากๆคำอธิบายนี้มีมาก่อนหน้านี้นะส่วนตัวเลขที่บอกว่าเอ้าเรื่องของการจ่ายเมื่อกี้เจ๊เอ๋มีคำถามอะไรอีกนะ เรื่องของว่าทำไมจ่ายไม่ครบทุกคนแจกไม่ครบทุกคนใช่ไหม แล้วมีคำถามอะไรอีกที่คาใจ
คุณคิง
หนี้ต้องใช้
รอง
นี่ที่ต้องใช้
อันนี้รองอะไรนะรอง
รองหัวหน้า
รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล
นายก ไม่ใช่รองหัวหน้าพรรค
เขาไม่ได้เป็นรองนายก รองหัวหน้าพรรค
นายกรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลต้องมีความรู้คุณคิงก็ต้องมีความรู้ตอบพี่หน่อยดีว่า ข้าราชการทำงาน
อืม
ทำมาตั้งแต่อายุ20 ปี เกษียณ50-60 ปีนับได้กี่สิบปีทำงาน
โอ้หลายสิบปีอ่ะ
เขาจะไม่มีเงินเก็บ500,000หรอนี่คุณโดนตัดสิทธิ์แล้วค่ะเพราะเขามีเงื่อนไขว่ามีเงินเก็บ500,000ตัดอายุ16 ปี ถามว่าที่ไม่ได้ทุกคนคนที่ได้คือต้องเสียภาษี16 ปีมึงทำอาชีพอะไรมึงจะไปเสียภาษีเนี่ย
ได้แต่ว่าไปขึ้นเงินสดไม่ได้
เดี๋ยวจะให้คุณหมาย
เฉยๆ
ได้
อธิบาย ประเด็นเรื่องของที่ว่าไปกู้รัฐบาลบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนไปยืมธกส.มาไม่ได้ใช้คำว่ากู้นะเหมือนธกส.ทดลองจ่ายไปก่อนแล้วจะตั้งงบคืนให้
ฟัง ยืมทส.ไม่เสียดอกเบี้ยไหมก็เสียดอกเบี้ยเขาก็เรียกว่ากู้ไหม
เอาแต่เขาไม่ได้ใช้คำว่ากู้ไงเจ๊เอ๋
ก็ใช้คำพูดชาวบ้านที่จะใช้คำพูดที่มันเป็นสะสวยให้ชาวบ้านโง่ต่อไปทำไมชาวบ้านไม่ได้โง่นะทุกวันนี้ชาวบ้านฉลาดมากนะ
งั้นให้คุณใหม่อธิบายเพิ่มเติมกันละกันเพราะว่าได้คุยล่าสุดกับคุณเผ่าภูมิก่อนสงกรานต์เป็นยังไงบ้างฮะคำอธิบายที่ชาวบ้านยังคาใจยังสงสัยอยู่คุณใหม่ฮะ
โอ้อันนี้ก็ตอบแทนให้ไม่ได้จริงๆนะคะ <laughs> เพราะว่าหลายๆเรื่องเนี่ยเราก็กังวลคล้ายๆกันนะอย่างเช่นว่าเงื่อนไขที่มันเยอะแยะยุบยับเนี่ยต้องใช้วนก่อน2รอบถึงจะเอาไปขึ้นเงินสดได้แต่ว่าคุณก็ต้องอยู่ในระบบภาษีมาก่อนอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจจริงๆแล้วเราก็คิดว่าแบบนี้เนี่ยร้านเล็กๆหลายร้านเนี่ยอาจจะไม่อยากที่จะเข้าร่วมเนาะขายเด็ดผักบุ้งมาขายปูนาอย่างเงี้ยค่ะบางทีเขาต้องไปจ่ายค่าน้ำมันรถ
ใช่ ใช่
เอาไปจ่ายค่าเช่าแผง
ใช่
แบบนี้เนี่ยดิจิตอลวอลเล็ตมันจ่ายไม่ได้ทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้มันก็ทำให้คนตัวเล็กจริงๆร้านเล็กๆจริงๆเนี่ยเขาก็อาจจะไม่อยากที่จะเข้าร่วมเพราะว่าเงื่อนไขที่มันยุ่งยากแล้วเขาก็อาจจำเป็นที่จะต้องหมุนเงินวันต่อวันแบบนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ร้านเล็กตัวจริงเนี่ยไม่อยากเข้าสุดท้ายเนี่ยก็อาจจะเข้ามือเข้าปากกับร้านค้าสะดวก
ครับ
ใหญ่ๆ
ซื้อที่บอกว่าเป็นร้านเล็กแต่จริงๆแล้วเป็นทุนใหญ่
อืม
นะคะและเป็นเชนขนาดใหญ่ด้วยเนี่ยอันนี้เขาก็จะรับไปเต็มๆเนื่องจากว่าคนตัวเล็กตัวจริงเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าร่วมได้หรือว่าไม่อยากที่จะเข้าร่วมแต่มันยังมีเวลามันยังพอแก้ไขได้เนี่ยเราก็ได้แต่บอกให้ทางรัฐบาลเนี่ยออกมาตรการมาเพื่อส่งเสริมให้ร้านขนาดเล็กเนี่ยเขาอยากที่จะเข้าร่วมลดเงื่อนไขในการที่จะใช้หน่อยไหมหรือว่าจูงใจให้เขาอยากที่จะเข้าระบบภาษีเข้ามาก่อนยื่นมาก่อนแต่ว่ายังไม่ต้องจ่าย
อืม อืม ไม่ได้ไม่ได้
เงินยังไม่ถึงก็ไม่ต้องจ่ายหรือว่า นิรโทษเนาะยกหนี้ให้ที่เขาเคย หนีภาษีมาก่อนที่เขาอาจจะไม่รู้ตัวว่ามันถึงเท่าไหร่แล้วเขาต้องจ่ายเท่าไหร่เนี่ยก็ยกโทษยกหนี้ให้เขาตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้มีร้านค้ารายเล็กก็
นิรโทษนิรโทษอันอื่นได้นิรโทษเป็นสิ่งไม่ได้
นิรโทษภาษีเนี่ย
สร้างแรงจูงใจให้คนจะได้เข้าสู่ระบบภาษี
สร้างแรงจูงใจ ให้ร้านค้าขนาดเล็กเข้ามายังพอมีเวลาคิดมีเวลาทำรอบที่แล้วเขาไม่จำกัดเลยนะซื้อห้างก็ซื้อได้ที่แค่อยู่ในตัวอำเภอ ดังนั้นเนี่ยถ้าอันนั้นน่ะแก้ลงมาเหลือขนาดเล็กแล้วก็จูงใจเขาอีกหน่อยนึงเพื่อให้ตัวเล็กร้านค้าขนาดเล็กตัวเล็กตัวจริงเนี่ยอยากที่จะมาร่วมยังพอทันอยู่ค่ะ